สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อเป็นจังไดน้อสบายดีบ่น้อบ้านเฮานั่น อันอยู่ข่อยอยู่ทางนี้ก็คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องสบายดีอยู่ อืมแต่ว่าสิว่าสบายก็บ่ <laughs> บ่ฮู้ มันคือสิป่วยนี่ล่ะหมู่บ้านก็คือจั่งปวดทางนี่ปวดเมื่อยไปหมด อันคิดอยู่ว่าสิเป็นแล้วบ่กูเป็นแล้วบ่จังซั่นแหล้ว <laughs> คิดหลายบ่น้อเออเมืองก็บ่ค่อยได้ไปเด้พี่น้องเข้าแต่ป่าหาเห็ดแต่ว่าไปซื้อของอยู่ โอ้ยแต่ว่าปวดเมื่อยกินยาไว้อยู่คือสิไข้นี่ สองมื้อแหละ สิกินยารัดไว้อยู่ย่านตายพี่น้อง <laughs> เอ้ย ย่านบ่ได้เว้าโทรศัพท์นะอืมย่านบ่ได้เอ็น เฮ็ดคลิปนะพี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะคนเฮาเนี่ยจังซี่ล่ะเรื่องเจ็บป่วยเจ็บไข้เนาะ ใครจะไปรู้เนาะเออเมื่อวานไปหาเห็ดเข้าป่ามากะสิมาอั่น เสร็จตัวบัดนี้เออเบิ่งเห็ดนั่นนะ อันอยู่นี่ข่อยก็แปลกว่าเขานี่บ่ล้างเห็ดพี่น้องอืมเขาบ่ล้างเห็ดเด้เขาให้เช็ดเอาเช็ดแล้วดาดทิชชู่อะนะซับซับออกว่าซั่น โอ้ยมันสิมันสิเป็นตากินบ่คันบ่ล้างจะว่าบ่ อันเพิ่นบ่ให้ล้างแต่ว่าข่อยก็สิลอยล้างอยู่เด้บัดนี้อืมข่อยกินบ่ได้ดอกคันบ่ล้างอืม เพิ่นทางนี้เขาบ่ต้มเห็ดเนาะเขาบ่เฮ็ดเห็ดแบบว่าอัน บ่เฮ็ดเห็ดอันนี้แหม บ่ต้มคือบ้านเฮาเขาบ่กินแปเป็นซุปเป็นซุปอันพี่น้อง เขากินแบบผัดแบบทอดนั่นแหมพี่น้องมันเขาก็เลยย่านนั่นคันแม่นล้างนี่เขาย่านน้ำมันนั่นอยู่ในนี่พี่น้องอยู่อยู่ในฟองมันนี่แหมเออบัดนี้เวลาเขาใส่น้ำมันทอดจังซี่นะ เพิ่นก็ย่านน้ำมันออกใส่น้ำมันนั่นนะพี่น้องข่อยคิดว่าจังซี่ได้ <laughs> คิดเอาเองเออเขาบ่กินนั่นนะอืม เขาบ่กินต้มคือบ้านเฮาเป็นซุปบ้านเฮาอะสดน้ำเนาะมันจังแซ่บแม่นบ่จะว่าอันนี้บ่จ้ะอืมเซ็ดเอาเซ็ดเซ็ดเซ็ดอืมบ่ได้เอาใส่น้ำซิซูอันปัดปัดเอาเอาแป้งนี่ถูถูออกมันก็บ่ร้อนคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ เออมันคันแม่นมันถึงน้ำมันพัดอันใส่น้ำมันลงไปมันสิเป็นหยังเนาะ มันก็บ่เห็นเป็นหยังมันก็แซ่บอยู่เด้แต่เขาบ่นิยมกินทางนี้แหม อืมเขาบ่กินต้มกินอันน้ำสดคือหมู่เฮา ก็แปลกอยู่ เว้ยคันข่อยเฮ็ดกับข้าวผัดอันเฮ็ดผัดหยังจังซี่เด้อพี่น้อง ตัดขามันก่อน ข่อยก็สิใส่หอนแม็กกี้แม็กหยังไปพร้อมเลยพี่น้องเออ อันมันสิแซ่บเนาะอะไรรสดีรสหยังจังซี่ลอยใส่เลยมันก็เป็นน้ำแล้วอืมเพิ่นบ่ฮู้ดอกกินก็กินคือเก่าแซ่บอยู่แล้วเออ ก็ยังว่าอันข่อยก็งืดเขาเนี่ย จกหมองนี้มันออกก็ได้ตัวนี้อันสีเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะจะว่าบ่นี่เนี่ยอันฟองน้ำมันออกนั่นข่อยว่านี่ข่อยจกออกเลยแล้วข่อย แนวข่อยเฮ็ดกับเขาบ่เป็นนะแต่ว่าอันคันจกจังซี่ออกอะ ฟองมันก็บ่อยู่ในนี่แล้วเนาะเนี่ยฟองฟองอันฟองน้ำเฮ็ดนั่นนะพี่น้องก็ หั่นมันไปจังซี่เลยข่อยก็สิร้อยล้างที่บัดนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะเขาบ่ให้ล้างเจ้าของล้าง แนวอันคันมันบ่ล้างข่อยกินมันบ่เป็นตากินเนาะจะว่าบ่ เนาะ ข้อยก็จังซี่ล่ะพี่น้องโอ้หมู่บ้านงามคักเฮ็ดอันขาใหญ่ๆจังซี่เนาะ นี่ข่อยกินขามันตินี่อืมอันใหญ่ๆเฮ็ดผึ้งหวานพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดอันนั้นก็มีนี่เฮ็ดคือเฮ็ดกำปูข่อยก็สิเอามาตัดล่าง อันเพิ่นบ่เห็นดอกบ่เป็นหยังอืมเขาก็สิปาดออกเนาะปาดจังซี่นี่พี่น้อง อืม นั่นงามจ้ะข้างในมันขาวจูนพูนจ้ะพี่น้องจ๋านะ ขาวมากเลยจ้ะพี่น้องอืม ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยอืม ขออยู่ทั้งนี้ก็จังสี่ละอย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อถ้าบ่กดติดตามนี่มันก็ยอดบ่ขึ้นได้พี่น้องบ่มีคนติดตามอืม แต่ว่าอันกดไลค์หยังน่ะมีคนกดอยู่แต่ว่าขาดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องขาดคนติดตาม <laughs> เออยายอันนี้อยู่ๆก็มาโฆษณาว่าสิว่าแล้วเนาะข่อยมาทักทายยามมื้อเช้ามื้อ ไอ้ให้หมู่เจ้าฟังซื่อๆพี่น้องเอ้ยมาอันล้างเห็ดเขาบ่ให้ล้างเขาสั่งไว้เขาให้ปัดเห็ดจังสี่จังสี่ยามใดมันสิเหลียวพี่น้องดอกใหญ่ๆซ้ำผีไหม เนี่ย ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเมื่อไรจะเสร็จจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปไปก่อนพี่น้องข่อยสิอันไปรษณีย์อีกอยู่นี่เก้าโมงแล้วสิไปไปรษณีย์ไปส่งเลโก้ให้เพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋าอืมขายเลโก้ไปนำได้ออนไลน์จ้ะพี่น้องอืม ไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังมากันเว้า